สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อกิติยาแปลกไทยสงฆ์หรือครูจอย ครูจอยสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับเรื่องที่จะเรียนในหน่วยที่ 8 ชั่วโมงที่ 34 เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยมิลลิลิตร ลิตร ลูกบาศก์เซนติเมตร และลูกบาศก์เมตร เดี๋ยวเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ที่จะเรียนรู้กันก่อนได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถตรวจสอบการหาความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดปริมาตรและความจุได้นั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องที่ 1 ที่เราจะเรียนกันในชั่วโมงนี้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรกับลูกบาศก์เมตร เดี๋ยวเราไปทราบจุดประสงค์ในเรื่องนี้กันต่อได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรกับหน่วยลูกบาศก์เมตรได้นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทราบลักษณะของลูกบาศก์ก่อนนะคะว่ามีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพกันได้เลยค่ะ จากรูปภาพจะเห็นได้ว่าเป็นลูกบาศก์หนึ่งลูกนะคะ ซึ่งเราจะหาปริมาตรของลูกบาศก์หรือรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ได้จากสูตรที่กำหนดให้นะคะ สูตรที่กำหนดให้คือความกว้างคูณความยาวคูณความสูง หรือพื้นที่ฐานคูณด้วยความสูงค่ะ เริ่มจากรูปแบบที่ 1 นะคะ ซึ่งรูปแบบที่ 1 นะคะ เป็นการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านความยาวด้านละ 1 เซนติเมตร จากรูปจะเห็นได้ว่านะคะ มีความกว้าง 1 เซนติเมตร ความยาว 1 เซนติเมตร และความสูง 1 เซนติเมตรนะคะ เราก็ใช้สูตรการหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคือกว้างคูณยาวคูณสูง โดยเท่ากับ 1 คูณ 1 คูณ 1 มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ คำตอบในข้อนี้คือ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยรูปแบบที่ 2 นะคะ รูปแบบที่ 2 นี้นะคะ จะมีความแตกต่างจากรูปแบบที่ 1 ก็คือหน่วยนะคะ เปลี่ยนจากหน่วยเซนติเมตรเป็นเมตรนั่นเอง โจทย์กำหนดให้หาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ยาวด้านละ 1 เมตรนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ความกว้างเท่ากับ 1 เมตร ความยาวเท่ากับ 1 เมตร และความสูงเท่ากับ 1 เมตรนะคะ เราก็ใช้สูตรการหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ ก็จะได้ 1 คูณ 1 คูณ 1 มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ คำตอบคือ 1 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแสดงวิธีการเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างลูกบาศก์เซนติเมตรกับลูกบาศก์เมตรนะคะ เริ่มจากเราต้องทำลูกบาศก์เมตรให้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ โดยการคำนวณจากปริมาตร 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ1คูณ1คูณ1ลูกบาศก์เมตรนะคะ 1 ลูกบาศก์เมตรหมายความว่าอย่างไร หมายความว่ากว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ1คูณ1คูณ1ก็เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร เมื่อเราแปลงเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ จะเห็นได้ว่าเราก็เปลี่ยนเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจาก 1 เป็น 100 เนื่องจากอะไร เนื่องจาก 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตรนะคะ เราก็นำกว้างคูณยาวคูณสูงโดยการนำ 100 คูณ 100 แล้วก็คูณ 100 คำตอบที่ได้คือ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นจะสรุปได้ว่า 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยตัวอย่างที่ 1 โจทย์กำหนดให้น้ำดื่ม 4 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร วิธีทำนะคะ เนื่องจาก 1 ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ 1 ล้านลูกบาศก์เซน ดังนั้น 4 ลูกบาศก์เมตร เราก็นำ 4 ไปคูณกับ 1 ล้าน ก็จะได้เท่ากับ 4 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร คำตอบในข้อนี้นะคะ คือ 4 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยตัวอย่างที่ 2 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 โจทย์กำหนดให้น้ำมันปาล์ม 8 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เมตร เดี๋ยวเราไปร่วมกันแสดงวิธีทำได้เลยค่ะ จากโจทย์เมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะนำมาแสดงวิธีทำ เนื่องจาก 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร จะเห็นได้ว่า 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะต้องเท่ากับ 1 หารด้วย 1 ล้านลูกบาศก์เมตร ถ้า 8 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะต้องเท่ากับ 8 ล้านคูณด้วยเศษ 1 ส่วน 1 ล้านลูกบาศก์เมตร คำตอบคือ 8 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ คำตอบในข้อนี้น้ำมันปาล์ม 8 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เมตร คำตอบคือ 8 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาร่วมกันแสดงวิธีการหาคำตอบจากแบบฝึกหัดที่กำหนดให้ เดี๋ยวเราไปร่วมกันทำได้เลยค่ะ จากโจทย์ข้อที่1นะคะ โจทย์ข้อที่1กำหนดให้น้ำมัน 6 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ วิธีทำ เนื่องจาก 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร ดังนั้น 6 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 6 ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง วิธีการทำทำอย่างไร เราก็นำ 6 ล้านหารด้วย 1 ล้านเท่ากับ 6 ล้านลูกบาศก์เมตร คำตอบในข้อนี้ก็คือ 6 ล้านลูกบาศก์เมตร อย่าลืมตอบด้วยเลขไทยทุกครั้งนะคะ ต่อด้วยข้อ 2 ข้อ 2 โจทย์กำหนดให้น้ำฝน 5 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร วิธีทำนะคะ เนื่องจาก 1 ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นน้ำฝน 5 ลูกบาศก์เมตร ก็จะต้องเท่ากับ 5 คูณด้วย 1 ล้านนะคะ คำตอบคือ 5 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อย่าลืมตอบด้วยเลขไทยทุกครั้งนะคะ ต่อด้วยข้อ 3 ข้อ 3 นะคะ น้ำหวาน 10 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ วิธีการเลย เนื่องจาก 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นน้ำหวาน 10 ลูกบาศก์เมตร เราก็นำ 10 ไปคูณกับ 1 ล้านนะคะ ก็จะได้ 10 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร คำตอบคือ 10 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ สรุปความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรกับหน่วยลูกบาศก์เมตรจะสรุปได้ว่า 1 ลูกบาศก์เมตรก็จะเท่ากับ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยเรื่องที่ 2 ของชั่วโมงนี้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยมิลลิลิตร ลิตร ลูกบาศก์เซนติเมตร กับลูกบาศก์เมตร แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้ก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างมิลลิลิตร ลิตร ลูกบาศก์เซนติเมตร กับลูกบาศก์เมตรได้นั่นเองค่ะ ทบทวนหน่วยการตวงช้อนชาและช้อนโต๊ะ 1 ช้อนชาเท่ากับ 5 มิลลิลิตร 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 3 ช้อนชา เพราะฉะนั้น 1 ช้อนโต๊ะก็เท่ากับ 15 มิลลิลิตร จากรูปที่กำหนดให้นะคะ จะเห็นได้ว่ากล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความกว้าง 1 เมตร ความยาว 1 เมตร และความสูง 1 เมตรนะคะ จะมีความจุเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ซึ่ง 1 ลูกบาศก์เมตรจะเท่ากับกี่ลิตรนะคะ ซึ่งคำตอบคือ 1,000 ลิตร มาจากไหน มาจาก 1 ล้านหารด้วย 1,000 ก็เท่ากับ 1,000 ลิตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตรนะคะ จะเห็นได้ว่า 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร และ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซน ต่อด้วย 1 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซน สุดท้ายนะคะ 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตร ความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตรที่เราจะนำไปใช้ในการแสดงวิธีการหาคำตอบต่อไปนี้กันค่ะ ต่อด้วยแบบที่1นะคะ แบบที่1กำหนดให้ 2,000 มิลลิลิตรเท่ากับกี่ลิตรนะคะ มีวิธีคิดอย่างไร จะเห็นได้ว่า 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตร เพราะฉะนั้น 2,000 มิลลิลิตรก็จะเท่ากับ 2,000 หารด้วย 1,000 ก็เท่ากับ 2 ลิตรนะคะ คำตอบในข้อนี้คือ 2 ลิตรนั่นเอง ต่อไปในแบบที่2 แบบที่2กำหนดให้ 3,450 มิลลิลิตรเท่ากับกี่ลิตร กี่มิลลิลิตรนะคะ วิธีการคิดคือนำ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตร เพราะฉะนั้น 3,450 มิลลิลิตรก็จะเท่ากับ 3,450 หารด้วย 1,000 ก็เท่ากับ 3 ลิตร 450 มิลลิลิตร คำตอบข้อนี้คือ 3 ลิตร 450 มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยแบบสุดท้ายนะคะ แบบสุดท้ายกำหนดให้ 3 ลิตร 720 มิลลิลิตร เท่ากับกี่มิลลิลิตรนะคะ จะเห็นได้ว่า 1 ลิตรเนี่ยเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร เพราะฉะนั้น 3 ลิตร 720 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะได้ 3 คูณกับ 1,000 บวกด้วย 720 มิลลิลิตร เท่ากับ 3,700 มิลลิลิตรนะคะ คำตอบในข้อนี้คือ 3,720 มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1โจทย์กำหนดให้ 12,500 ลิตร เท่ากับกี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมกันแสดงวิธีทำหาคำตอบว่าจะได้กี่ลูกบาศก์เมตรกันนะคะ จากโจทย์ตัวอย่างที่1นะคะ 12,500 ลิตร เท่ากับกี่ลูกบาศก์เมตร เราจะมาร่วมกันแสดงวิธีทำ เริ่มจาก 1,000 ลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร ดังนั้น 12,500 ลิตร จะเท่ากับกี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ เรามีวิธีการขั้นตอนแสดงวิธีทำดังนี้ เราก็นำ 12,500 หารด้วย 1,000 ก็จะเท่ากับ 12.5 ลูกบาศก์เมตร คำตอบคือ 12.5 ลูกบาศก์เมตร อย่าลืมตอบด้วยเลขไทยทุกครั้งนะคะ ต่อด้วยตัวอย่างที่2 ตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์กำหนดให้ 7.55 ลูกบาศก์เมตร เท่ากับกี่ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมกันแสดงวิธีทำในตัวอย่างที่2กันได้เลยค่ะ จากโจทย์ 7.55 ลูกบาศก์เมตร เท่ากับกี่ลิตร ขั้นตอนแรกนะคะ จาก 1 ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ 1,000 ลิตร ดังนั้น 7.55 ลูกบาศก์เมตร เราจะมีวิธีแสดงวิธีทำอย่างไรให้ได้กี่ลิตรนะคะ เราก็นำ 7.55 คูณด้วย 1,000 คำตอบคือ 7,550 ลิตร ตอบ 7,550 ลิตร ตอบด้วยเลขไทยทุกครั้งนะคะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดที่คุณครูกำหนดให้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนร่วมกันแสดงวิธีการหาคำตอบ เดี๋ยวเราไปแสดงวิธีการหาคำตอบกันได้เลยค่ะ จากข้อที่1นะคะ โจทย์กำหนดให้น้ำมันพืช 1 ลิตร 450 มิลลิลิตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนแรกเลย เนื่องจาก 1 ลิตรเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร และ 1 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งน้ำมันพืช 450 มิลลิลิตร ก็เท่ากับ 450 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น น้ำมันพืช 1 ลิตร 450 มิลลิลิตร เท่ากับ 1,000 บวก 450 เท่ากับ 1,450 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากโจทย์น้ำมันพืช 1 ลิตร 450 มิลลิลิตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซน คำตอบคือ 1,450 ลูกบาศก์เซน อย่าลืมตอบด้วยเลขไทยทุกครั้งนะคะ ต่อด้วยข้อ 2 ข้อ 2 โจทย์กำหนดให้น้ำมัน 4,600 ลิตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เมตร ขั้นตอนแรกในการแสดงวิธีทำนะคะ เนื่องจาก 1,000 ลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร ดังนั้นน้ำมัน 4,600 ลิตร ก็จะเท่ากับ 4,600 หารด้วย 1,000 ลูกบาศก์เมตร ก็จะได้ 4.6 ลูกบาศก์เมตร คำตอบในข้อนี้นะคะ น้ำมัน 4,600 ลิตร คิดเป็น 4.6 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ต่อด้วยข้อ 3 ข้อสุดท้าย ถังน้ำเก็บน้ำฝนได้ 35.8 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็นกี่ลิตร วิธีทำ เนื่องจาก 1 ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ 1,000 ลิตร ดังนั้นเก็บน้ำฝนได้ 3.58 ลูกบาศก์เมตร วิธีคิดนะคะ เราก็นำ 3.58 คูณด้วย 1,000 ก็เท่ากับ 35,800 ลิตร คำตอบในข้อนี้นะคะ ถังน้ำเก็บน้ำฝนได้ 35,800 ลิตร นั่นเองค่ะ สรุปความสัมพันธ์ระหว่างมิลลิลิตร ลิตร ลูกบาศก์เซนติเมตร กับลูกบาศก์เมตร สรุปได้ว่า 1 ลิตร เท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซน 1 ลูกบาศก์เซนเท่ากับ 1 มิลลิลิตร และ 1 ลูกบาศก์เซนเท่ากับ 1,000 ลิตร สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ได้แนบเว็บไซต์ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติม หากนักเรียนคนใดมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจในเนื้อหาใดนะคะ ให้กลับไปย้อนดูคลิปได้ใหม่อีกครั้ง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนออนไลน์แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ